สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอิ่มมาเจาะลึกข้อมูลจากคลิปเสียงหนึ่งนะคะ ที่อ้างกันว่าเป็นบทสนทนาระหว่างบุคคลระดับสูง ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา แล้วก็ประเด็นปัญหาตรงชายแดน
ครับผม
เราจะมาลองฟังแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะว่าในคลิปเนี่ยมีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง แล้วแต่ละฝ่ายเอ่อที่พูดคุยกันนะคะเขามีมุมมองหรือว่ามีข้อเรียกร้องอะไรกัน
ครับ ถ้าพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในคลิปนี้เลยเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเออการปิดพรมแดน
อ๋อค่ะ
คือมันมีความเห็นที่แบบว่าต่างกันชัดเจนเลยครับ เสียงที่เขาบอกว่าเป็นผู้นำกัมพูชาเนี่ยเอ่อยืนกรานเลยว่าฝ่ายไทยต้องเป็นคนเปิดจุดผ่านแดนก่อน
เพราะอะไรคะ
เพราะเขามองว่าฝ่ายไทยเป็นคนเริ่มปิดก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แต่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะถึงแม้จะดูขัดแย้งกันเรื่องใครต้องเริ่มก่อนเนี่ย แต่ในบทสนทนาเหมือนทั้งสองฝ่ายก็เอิ่มแสดงความต้องการคล้ายๆกัน คืออยากฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้มันกลับมาปกติ
ใช่ครับ อยากให้มันสงบเรียบร้อยเหมือนเดิม อันนี้เป็นจุดร่วมที่น่าสนใจท่ามกลางความขัดแย้ง
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีการขอร้องอะครับ ไม่อยากให้อีกฝ่ายไปฟังข้อมูลจากเอ่อบางกลุ่มในไทย
หมายถึงกลุ่มไหนคะ พอจะระบุได้ไหม
ในคลิปเขาพูดทำนองว่าอย่างเช่นฝ่ายทหาร เพราะกลัวว่าจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันเอ่อแย่ลงไปอีก
อือหือ จุดนี้น่าสนใจนะคะ เหมือนอาจจะสะท้อนว่ามีความเห็นไม่ตรงกันภายในหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็มีพูดถึงแรงกดดันทางการเมืองในไทยด้วย แบบว่าเหมือนกำลังถูกวิจารณ์เรื่องความสัมพันธ์กับกัมพูชาอยู่
อ๋อ ค่ะ แล้วก็แสดงความต้องการชัดเจนเลยว่า อยากให้เปิดพรมแดนเพื่อความสงบเรียบร้อย
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เอ่อน่าสังเกตมาก คือมีการขอโทษเรื่องที่เอ่อโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเคยพูดถึงแผนตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนั้นนะ
อ๋อ ที่เป็นข่าวช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ในคลิปเนี่ยเขาชี้แจงว่าอันนั้นมันเป็นแค่แผนฉุกเฉินของฝ่ายทหาร ไม่ใช่ความตั้งใจของรัฐบาลเลย
การออกมาขอโทษนี่ก็แสดงว่าประเด็นนั้นคงกระทบพอสมควรนะคะ
น่าจะอย่างนั้นครับ แล้วก็ยังเสนอช่องทางสื่อสารโดยตรงด้วยนะ
ยังไงคะ
แบบว่าให้คุยกันผ่าน Facebook หรือโทรศัพท์ส่วนตัวไปเลย เพื่อเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือว่าเอ่อปัญหาข่าวรั่วไหล
อืม อันนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความกังวลเรื่องการสื่อสารเหมือนกันนะคะ อาจจะเรื่องความน่าเชื่อถือหรือความไม่ไว้ใจกัน
ครับผมก็เป็นไปได้หมดเลยครับ ทีนี้ถ้ามาดูฝั่งที่อ้างว่าเป็นผู้นำกัมพูชาบ้าง จุดยืนนี่ชัดเจนมาก
ข่าวว่ายังไงคะ
ยืนยันคำเดิมเลยครับ ไทยต้องเปิดก่อนเท่านั้น
เหตุผลเดิมคือเพราะไทยเริ่มปิดก่อน
ใช่ครับ เขามองว่าเป็นเรื่องความรับผิดชอบของผู้ที่สั่งปิด
แล้วมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมไหมคะ หรือยืนกรานอย่างเดียว
เขาก็ให้คำมั่นนะครับว่าถ้าฝ่ายไทยเปิดเมื่อไหร่เนี่ย ทางกัมพูชาจะเปิดตามภายในเอ่อประมาณ ห้า ชั่วโมง
อ๋อ ก็ถือว่าเร็ว แต่ก็ยังผูกเงื่อนไขกับการกระทำของไทยอยู่ดี
ถูกต้องครับ แล้วก็ปฏิเสธที่จะมานั่งเจรจาต่อรองเรื่องนี้นะครับ คือมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาคุยกันแล้ว แต่เป็นสิ่งที่ฝ่ายปิดต้องแก้เอง
มีท่าทีแข็งกร้าวเหมือนกันนะคะ
ครับ แถมยังมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะใช้มาตรการตอบโต้ด้วย ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้
มาตรการตอบโต้ เช่นอะไรคะ
อย่างเช่น อาจจะระงับการนำเข้าผักผลไม้จากไทย อะไรทำนองนั้นครับ เป็นการส่งสัญญาณกดดันกลับไป
ดูเหมือนจะเน้นเรื่องผลประโยชน์ชาติ เกียรติภูมิชาติเป็นหลักเลยนะคะ ฝั่งนี้
ใช่ครับ ชัดเจนมาก ส่วนเรื่องการสื่อสารที่รั่วไหล อย่างโพสต์ Facebook ที่เคยมีปัญหาเนี่ย ฝั่งกัมพูชาก็ดูจะไม่พอใจเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ครับ แล้วก็แสดงความเห็นว่าการคุยกันตรงๆแบบนี้แบบที่ไม่ผ่านสื่อเนี่ยดีกว่า ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ทางเสียงฝั่งไทยเสนอพอดี
สรุปแล้วนะคะ จากบทสนทนาในคลิปเสียงนี้ คือสถานการณ์มันก็ยังดูเอ่อเหมือนยังติดล็อกอยู่
ครับผม
คือทั้งสองฝ่ายต่างก็บอกว่าอยากฟื้นความสัมพันธ์ อยากให้มันดีเหมือนเดิม แต่ก็มาติดตรงปมแรกเลยว่าใครควรจะเริ่มก่อนเรื่องเปิดพรมแดน
ใช่ครับ มันเป็นภาวะที่แบบ เออกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆ พอนอกจากจุดยืนที่มันขัดกันตรงๆ เรื่องใครเริ่มก่อนแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังมีปัจจัยอื่นอีก อย่างเรื่องแรงกดดันการเมืองภายในที่แต่ละฝ่ายก็อ้างถึง
อืม แล้วก็เรื่องความท้าทายในการสื่อสาร ความไม่ไว้ใจ กลัวข้อมูลรั่วไหล
ครับ ทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้การหาจุดร่วม หรือการสร้างความไว้ใจกันมันยากขึ้นไปอีก
ทั้งๆที่เป้าหมายที่บอกว่าอยากได้เหมือนกันคือความสัมพันธ์ที่ดี สันติภาพ
ใช่เลยครับ มันสะท้อนภาพความสัมพันธ์ที่เอ่อค่อนข้างเปราะบาง แล้วก็การเมืองระหว่างประเทศที่มันซับซ้อนจริง ๆ ครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อจุดยืนเรื่องใครเริ่มก่อนมันยังเป็นปมที่แก้ไม่ได้แบบนี้ แล้วก็ยังมีความระแวงเรื่องการสื่อสารมีแรงกดดันภายในอีก แล้วทางไหนล่ะคะที่มันจะนำไปสู่การคลี่คลายหรือการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายในบทสนทนาเขาบอกว่าต้องการจริง ๆ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่คงต้องติดตามดูกันต่อไป โดยพิจารณาจากบริบทที่ปรากฏในคลิปเสียงนี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ สถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าร้อนแรงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ หลังจากมีคลิปเสียงหลุดออกมาที่เขาอ้างว่าเป็นเสียงสนทนาระหว่างนายกแพทองธารชินวัตรกับอดีตผู้นำกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนนะคะ โอ้โห สะเทือนเหมือนกันนะคะเนี่ย จากข้อมูลที่เราได้มาจากทางไทยรัฐนิวส์นะคะ เราลองมาไล่เรียงกันดูหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าเอ๊ะ พอคลิปนี้ออกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครขยับทำอะไร แล้วผลกระทบมันไปถึงไหนแล้วคะที่เห็นได้ชัดมากๆก่อนเลย ก็คือการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ กลุ่มคปทหรือเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย เขาก็มารวมตัวกันแถวแถวสะพานชมัยมรุเชษฐ์ใกล้ทำเนียบเลย มีการปราศัยกันค่อนข้างเอ่อดุเดือดเหมือนกัน เป้าหลักๆ ก็คือกดดันให้นายกลาออก
ครับผมใช่เลยครับ ข้อเรียกร้องหลักๆ ของคอปทตามแถลงการณ์ที่ออกมาเลยนะฮะก็คือต้องการให้นายกเนี่ยลาออกภายในวันนี้เลย คือเขาให้เหตุผลว่าเนื้อหาในคลิปเสียงอะครับ มันเข้าข่ายลักษณะเอ่อทรยศต่อประเทศชาติอะครับ แล้วก็ยังกดดันต่อไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะ ให้ถอนตัวออกมา แล้วก็นัดชุมนุมต่อเนื่องอีกรอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ
อือหือแรงทีเดียวนะคะ แล้วฝั่งนายกแพทองธารล่ะคะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง เห็นว่าก็ยังเข้าทำเนียบปฏิบัติภารกิจตามปกตินะคะ แต่มีรายงานว่าเรียกคนสำคัญสำคัญเข้าพบหลายคนเลย ทั้งรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม คุณภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีต่างประเทศคุณมาริศสิงห์เอี่ยมพงษ์แล้วก็มีหน่วยงานความมั่นคงด้วย เข้าไปคุยเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือการหยิบเรื่องชายแดนมาคุยกันในจังหวะนี้พอดีเนี่ย มันเอ่อเป็นการติดตามสถานการณ์ปกติ หรือว่าเป็นปฏิกิริยาโดยตรงต่อเรื่องคลิปเสียงที่มันเพิ่งหลุดออกมาที่เกี่ยวกับผู้นำกัมพูชา เป็นจังหวะที่แบบว่าชวนให้คิดเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแรงกระเพื่อมตามมาติดๆเลย เมื่อคืนนี้เองพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่สำคัญมากๆนะคะ ออกแถลงการเลย ประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล แจ้งว่ารัฐมนตรีของพรรคก็จะยื่นใบลาออกภายในวันนี้ ให้เหตุผลว่าเรื่องคลิปเสียงนี่แหละค่ะทำให้ประเทศเสียเกียรติภูมิ แล้วก็เรียกร้องให้นายกต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
โอ้โห การตัดสินใจของภูมิใจไทยนี่เอ่อถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์นะ แต่ในทางปฏิบัตินี่ การเสียเสียงสนับสนุนก้อนใหญ่นี้ไปเนี่ย มันกระทบเสถียรภาพของรัฐบาลผสมเต็ม ๆ เลยครับ การจะผลักดันกฎหมายหรือบริหารงานต่อจากนี้ไป ผมว่ายากขึ้นเยอะแน่นอน
ค่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามรัฐบาลล่ะคะพรรคฝ่ายค้านเขามองเรื่องนี้ยังไง เห็นพรรคประชาชน โดยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคก็ออกมาแถลงทันทีเหมือนกัน เรียกร้องให้นายกยุบสภาไปเลย คืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจใหม่ เลือกตั้งใหม่ แล้วก็เรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลที่ยังเหลืออยู่เนี่ยพิจารณาถอนตัวตามไปด้วย แต่ก็ย้ำนะคะว่าไม่ต้องการทางออกแบบนอกระบบ หรือว่ารัฐประหาร
ครับ อันเนี้ยน่าสังเกตความต่างของข้อเรียกร้องนิดหนึ่งนะครับ คือกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนกับบางพรรคการเมืองเนี่ยจะเน้นไปที่ลาออก ซึ่งทางเทคนิคแล้วการลาออกเนี่ยอาจจะนำไปสู่การเลือกนายกคนใหม่ในสภาชุดเดิมได้นะครับ แต่ว่าพรรคฝ่ายค้านหลักอย่างพรรคประชาชนเนี่ยชูเรื่องยุบสภาเลย ซึ่งอันนี้หมายถึงต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งหมด ก็คือต้องการจะแบบว่า reset กระดานการเมืองกันใหม่เลยว่างั้นเถอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากพรรคประชาชนแล้วมีพรรคอื่นอีกไหมคะที่ออกมาแสดงท่าทีแล้ว เห็นมีพรรคพลังประชารัฐกับพรรคไทยสร้างไทยก็ออกแถลงการมาคล้ายๆกัน คือเรียกร้องให้นายกลาออกเหมือนกันค่ะ ส่วนพรรคอื่นๆที่ยังอยู่ในรัฐบาลอย่างชาติไทยพัฒนาเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติ หรือแม้แต่ประชาธิปัตย์ที่เป็นฝ่ายค้านอิสระ ก็มีข่าวว่าเรียกประชุมด่วนกันช่วงเย็นวันนี้เลย ก็น่าจะเอ่อมีการแถลงท่าทีอย่างเป็นทางการตามมาเร็วๆนี้แหละค่ะ คงต้องจับตาดูกันแบบใกล้ชิดเลย ว่าแต่ละพรรคจะว่ายังไง
จริงด้วยครับ คือตอนนี้สถานการณ์มันยังแบบว่าไม่แน่นอนสูงมากๆเลยครับ ท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลืออยู่เนี่ยแหละ โดยเฉพาะพรรคขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ย จะเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดเลยครับ ที่จะชี้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะไปต่อยังไง หรือว่าจะจบลง
ค่ะ แล้วผลกระทบที่เห็นชัดๆ เร็วๆ เลยตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index เนี่ย โอ้โห ดิ่งลงหนักมากตั้งแต่เมื่อวานที่ข่าวเริ่มออก วันนี้ก็ยังลบต่อนะคะ หลุดแนวรับสำคัญ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดไปแล้ว มันสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่หายไปแบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นธรรมชาติของตลาดทุนเลยนะครับ ที่จะอ่อนไหวกับความไม่แน่นอนทางการเมืองสูงมาก การที่ดัชนีมันตอบสนองรุนแรงขนาดนี้นะครับ ก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่านักลงทุนกำลังกังวลเรื่องเสถียรภาพรัฐบาล และก็ทิศทางนโยบายในอนาคตมากๆ ซึ่งมันก็กระทบความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจโดยตรงเลยครับ
สรุปภาพรวมล่าสุดเท่าที่เรามีข้อมูลตอนนี้นะคะ ก็คือมีการชุมนุมกดดันให้นายกลาออกพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยก็ชิงประกาศถอนตัวไปแล้วพรรคฝ่ายค้านหลักก็เรียกร้องให้ยุบสภาพรรคอื่นๆที่เหลือก็กำลังตัดสินใจท่าทีกันอยู่ แล้วตลาดหุ้นก็สะท้อนความกังวลออกมาอย่างรุนแรงเลย
ครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับ ประเด็นที่น่าคิดต่อมากๆก็คือว่า ด้วยแรงกดดันรอบด้านขนาดนี้เลย ทั้งจากผู้ชุมนุมเอ่ยการถอนตัวของพรรคร่วมเอ่ยท่าทีของพรรคต่างๆ ที่กำลังจะตามมาเอ่ยเนี่ย ทางออกทางการเมืองมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนกันแน่ จะเกิดการปรับเปลี่ยนภายในรัฐบาลกันเอง หรือว่าจะไปถึงขั้นยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย หรือว่าสถานการณ์มันจะยืดเยื้อต่อไปแบบนี้ ท่ามกลางความไม่แน่นอน คือข้อมูลทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของเสถียรภาพรัฐบาลในตอนนี้ได้ชัดเจนมากเลยครับ